5 4 3 2 1ฮะ อย่าไปฮะ2ครับ ขอบคุณ1 VIP จากคุณ Nick ด้วยนะฮะถ่ายคลิปไว้ให้แล้วเดี๋ยวเอาลงให้แล้วก็ไล่สเกลด้วยครับผม และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปต้องขอบคุณคุณ Nick มากนะฮะโอ้โหคนนี้นี่เขานัดไว้ประมาณเดือนกว่านะฮะโอ้โหถ่ายคลิปไว้ให้แล้วนะฮะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ Nick ครับขอบคุณมากครับโอ้มีไล่ลงด้วยนะฮะ ไล่ลงด้วยนะฮะ ทำหน้าไม่ถูกเลยนะฮะทำหน้าไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะฮะ ขอบคุณนะครับคุณ Nick นะฮะฉลองปีใหม่โอ้โห คนนี้โอ้โห โอ้โห เขาไม่ทะลุเขาไม่ทะลุนะฮะมันมากกว่าทะลุอันเนี้ย โอ้โหตอนนี้พ่อยกขึ้นไปอันดับหนึ่งแล้วนะฮะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้โหมาอีก10ผลไม้ฮะขอบคุณคุณ Nick ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณ Nick ฮะ20เซ็กซี่ฮะแม่20ลูกอมฮะ โอ้โหยาวไปนะฮะ ยาวไปนะฮะ ขอบคุณมากครับคุณ Nick ครับขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทะลุ เฮ้ยทะลุ ทะลุแรกจากคุณ Nick เฮ้ยขอบคุณมากครับผม คุณ Nick ปกติไม่เคยกดทะลุนะเว้ย กดแบบว่ากดวีกดโอ้โห ขอบคุณมากครับฉลองปีใหม่ขอบคุณหนึ่งทะลุจากคุณ Nick นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับบัตรทูอีก5ใบแจกนะฮะ เราต้อง สมนาคุณคนที่เข้ามาดูเรานะฮะก็ถือว่าวันนี้คุณ Nick เป็นสปอนเซอร์บัตรทูแล้วกันนะฮะเรามาแจกกันอีก5ใบนะครับ ถ้าผมจะไปแล้วโอ้ไม่เป็นไรครับไปก่อนได้นะฮะแต่ว่าแจกบัตรทูอีก5ใบวันนี้ต้องขอบคุณคุณ Nick มากนะครับขอบคุณมากฮะ user ขอบคุณคุณ Nick หน่อยเฮ้ย มึงไอ้นี่กันหน่อยดิ emotion ขอบคุณน่ะ ไม่ใช่แม่นั่นนะกูนะฮะ อะไรเนี่ย พร้อมนะฮะโอเคขอบคุณ